สวัสดีค่ะ ลูกหลานทุกคนทุกคนสาว FC ทุกท่าน <laughs> ย่าไปหากระปูมาสิพาลูกหลานไป ดู กับมันมืดลูกในคลองเนาะ มาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าย่าไปหาปู ได้มากี่ตัว มันจะเป็นลูกปูลูกลูกปูดำนะคะ เราใส่อันนี้กันมาด้วย อันนี้ไม่ให้กันไม่ให้มันกัดกันนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้แล้วกันนับลงลูกหลาน เอาไปปล่อย ไว้มันโตเลย ตัวก็เล็กเล็กมากลูกหลาน ตัวเล็กๆนะคะ
อืม นะ
ว้าวลวกลวกลวก ว้าวอะไรเก้าอี้ลวก
แหม เป็นหยังบาดนี้ โอ้ยงาก็ได้เนาะ
เก้าอี้ร่วง เดี๋ยวนะลูกหลาน
อืม
นี่ ลูกติดเดียวลูกอันนี้ลูกปูดำนะคะ แล้วปล่อยไว้ประมาณเดือนกว่าสองเดือนแล้วก็จับขายได้นะคะ ทุกคนนี่ ติดเดียวอันนี้คือลูกปูดำ มันก็สิบ่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนี่อันนี้ลูกปูดำนะคะ ได้หนึ่งตัว ตัวเล็กกินค้อยก็มีลูกหลานซ่องไปโอ้ยตาฮอตไลน์
ยามันตาดีผู้หาบ่ได้ดอก อืม ส่องไฟบ่
นี่สองตัวนี่ลูกอันนี้ก็ตัว สองตัว โอ้ย
เห็นหุงบ่น้อ
อืม อะไรนี่เอาสองสองไปให้แม่ สองตัวนะคะ สามตัวตัวนี้เล็กมากเลย <laughs> เล็กมาก อุ้ยอุ้ยล่วงอีกแล้วพ่อเอ๋ย สาม
อื ม
สี่
เสียเฮ็ดหยังเสีย
ห้าตัวนะคะ หกตัวตัวนี้นิดเดียวซ้ำกินค่อย ได้หกตัว เจ็ดตัว แปด เก้าสิบ ได้สิบตัวแล้ว สิบเอ็ดตัว สิบสอง โอ้โห สอง เย้ย สิบสาม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ปูอันนั้นเอาถังมาเออ ปูใบไม้
แค่นี้
ปูใบไม้ ได้จักตัวแล้วพอลืมแล้วละสิบเอ็ดเหรอ
สิบสาม
เว้ยท่านถึงอ่ะสิบเอ็ด
สิบสาม
ใช่ไหม
จ้า
มันลืมบอหากสิบเอ็ดแต่มังพ่อ สิบเอ็ดหรือสิบสาม
สิบสามสิบสี่นี่แหละ
สิบสี่ โอ้ยมันนั่นเนาะพ่อ ปูใบไม้ตัวนี้ สิบสี่สิบห้าตัว อันนี้จะเล็กมากทุกคนเนี่ย นี่แหละค่ะเค้กมือ เนี่ยทุกคน ปล่อยก็โตสิบห้าตัว สิบหก โอ้
จะได้ หลายตัวเยอะเหมือนกัน
สิบเจ็ด
เออ
สิบแปด
อืม
สิบเก้า ตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้มันปูใบไม้ทุกคนปูใบไม้ นะคะปูใบไม้ก็มี สิบเก้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เล็กยี่สิบ
นี่ไปจับมือมันจะกระลุดเนี่ย
ติดเดี๋ยวลูกนะติด ยี่สิบ
อืม
ว้ายแม่เก่งเว้ยได้ปูยี่สิบตัววันนี้ อ้าวมันเป็นยี่สิบแค่นี้ มืดแล้วพ่อ
นั่นแหละ
แล้วยี่สิบตัว ด่านี่ก็จะได้โอ้โหลงยาวเลย พู
อืม
ดละมา ได้แล้วยี่สิบตัวได้ทุกคน
เออปูที่ เอาไป
ไปปล่อยทีนี้ไปปล่อยลงบ่อเรานะคะ
เออ
ได้ปูใบไม้ด้วย ปูใบไม้แล้วก็ป่น กินลูกหลานตำป่นนะคะ ปูเสมก็มีหลายอยู่แต่ย่าบ่ค่อยได้จับ วนหาแต่ปูอันลูกปูดำลูกมาปล่อยบ่อนะคะไว้ให้มันโตช่วงปีใหม่ ถ้าลงหัวปีมันจะ โตเร็ว อยากพาลูกหลานไปดู ในคลองวิธีหาปูกับโอ้ยไปผู้เดียวลูกงุบงุบ จักสิเอากล้องไปถ่ายมันก็มืดเนาะ นั่นแหละลูกหลานทุกคู่ทุกคน กับข้าวกับน้ำก็เลยบ่ได้อัน ถ่ายพาลูกพาหลานกิน ขึ้นไล่ขึ้นนี่ก็บ่ได้ไล่วันเนี้ย ถามข้าวถามข้าวลูกหลานลูกๆหลานๆสาว FC ทุกคนคิดฮอดเด้อ คิดฮอดคือเก่านะคะยุ่งมากลูกหลานยุ่งมากเลยนะคะ ไปทำงานตั้งแต่เช้า เลิกมาหกโมงน่ะเลิกมาหกโมงก็เลยลงไปการปูต่อ การปูต่อที่นี่ ปล่อยปูเสร็จเรียบร้อยยากอะสิไป พากันทำกับข้าวกินข้าวจึงได้นอนนอนดึกหน่อย ยังไงก็ขอขอบคุณเด้อลูกๆหลานๆ FC ทุกท่านพี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกไลค์ทุก love ที่เป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าเสมอมา ยังไงก็คิดฮอด พาความคิดฮอดคิดถึงพี่สาวที่น่ารักลูกๆหลานๆทุกคู่ทุกคน ทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อที่เป็นกำลังใจให้ย่าเสมอมา ดีใจมากทุกคน มีลูกสาวที่น่ารักคอยให้กำลังใจ ยังไงก็รักษาสุขภาพเด้อลูกๆหลานๆทุกท่าน ปีใหม่แล้วนะคะ จงให้มีแต่ความสุขกายสบายใจร่ำรวยตลอดปีตลอดไปความเจ็บจะได้ความไข้จะมี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ร่ำให้รวยตลอดปีตลอดไปนะคะ ลูกๆหลานๆทุกท่านขอให้มีความสุขทุกวัน วันใดเรามี ทำดีแล้วเนาะ ก็ขอให้ทำดีต่อไปจะแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างลูกๆหลานๆทุกท่าน สิ่งใดไม่ดีก็ปัดเป้าไป เอาที่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ทำให้ดีที่สุด วันนี้เราทำดีแล้ว เกิดอะไรขึ้นวันหน้าก็ แล้วแต่มันเนาะว่ากันไป จงทำดีต่อไป ขอบคุณหลายๆจ้าสิได้ลาลูกหลานเจอกับย่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะลูกหลาน ลูกหลานสาว FC ทุกคนทุกกำลังใจเด้อที่เป็นกำลังใจ ให้ปู่กับย่าเสมอมา ยามทุกข์ยามยาก ยังอยู่ข้าง กาย เสมอมานะคะดีใจมากเลยทุกคน ภูมิใจ ก็ขอให้ลูกของแม่พี่สาว สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายจ้า